ที่เล่าลือคือมั่วมาก ผู้จัดการไบร์ท วชิรวิชญ์เคลียร์กระแสดราม่าคอนโด อยู่ๆก็มีกระแสข่าวลือสะพัดว่อนโลกออนไลน์เมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นประเด็นโคมลอยไอ้หอยไอ้โหนทำตัวอย่างรู้เรื่องชาวบ้านราวกับวิ่งเล่นอยู่ในบ้านเขา แถมเอาออกมาพูดโพลธนาว่าร้ายใส่ไข่อีกด้วยกล่าวหาพระเอกซีรีส์วายดาวรุ่งอย่างไบร์ท วชิรวิชญ์ว่าเป็นคนเรื่องเยอะตั้งกฎกำหนดเงื่อนไขพร้อมทั้งไม่ให้ความร่วมมือเจ้าของห้องที่จะขอพาผู้ซื้อรายใหม่ไปดูคอนโดหรูระดับเพนท์เฮาส์ซึ่งปัจจุบันเป็นที่พักที่หนุ่มไบร์ทใกล้หมดสัญญาเช่าและจะต้องย้ายออกในเดือนถัดไป ล่าสุดทีมข่าววันบันเทิงได้ติดต่อไปยัง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ต้นสังกัดของไบร์ทและได้สัมภาษณ์ข้อเท็จจริงจากผู้จัดการส่วนตัวของไบร์ทซึ่งยอมรับว่าเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวโดยยืนยันว่าวันเกิดเหตุไบร์ทติดงานและไม่ได้อยู่ที่คอนโดในวันนั้นอีกทั้งการนัดหมายอย่างกระทันหันทำให้ไบร์ทซึ่งเป็นผู้เช่าไม่สามารถอยู่พบเจ้าของห้องได้พร้อมกับระบุว่าจากข่าวซุบซิบเล่าลือรวมทั้งรายละเอียดข้อมูลที่ถูกแชร์ไปบนโลกโซเชียลนั้นไม่เป็นความจริงแต่ผลลัพธ์ทำให้ศิลปินเสื่อมเสียชื่อเสียง ทั้งนี้อีทอุไรวรรณผู้จัดการส่วนตัวเปิดเผยว่าพี่เป็นคนพาทีมเจ้าของห้องเข้ามาดูห้องตามวันและเวลาที่นัดหมายเพราะเป็นไปตามสัญญาการเช่าที่ต้องอนุญาตให้ผู้เช่ารายใหม่เข้ามาชมห้องก่อนหมดสัญญาหนึ่งเดือนซึ่งไบร์ทก็ได้ทำตามสัญญาทุกประการส่วนตำรวจนั้นเดินทางมาพร้อมทีมเจ้าของห้องแต่เจ้าหน้าที่ของคอนโดไม่อนุญาตให้ขึ้นไปยังห้องพักจึงต้องรออยู่ด้านล่าง ยอมรับนะคะว่ามีการให้ตรวจโควิดและนำผลมาแสดงผลก่อนเข้ามาพบกันในคอนโดเพราะเห็นว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดกำลังรุนแรงและมีบุคคลแปลกหน้าหลายคนเข้ามาอย่างที่พักอาศัยซึ่งมีคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุพักอยู่ด้วยจึงเป็นเรื่องที่ต้องเข้มงวดเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการของรัฐที่ผ่านมาอาชีพศิลปินนักแสดงต้องทำงานร่วมกับทีมงานจำนวนมากการระวังตัวเองอย่างที่สุดจึงเป็นเรื่องจำเป็นในสถานการณ์เช่นนี้ ส่วนกรณีที่ไม่อนุญาตให้เข้าไปดูห้องนอนนั้นเป็นเงื่อนไขที่ได้แจ้งและขอร้องตั้งแต่ตกลงกันเนื่องจากเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่พร้อมให้ผู้อื่นเข้าและได้ขนของจากห้องอื่นๆมาเก็บไว้ในห้องนอนจนแน่นเพื่อเตรียมห้องรับแขกและห้องต่างๆให้พร้อมเพื่อให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมได้เห็น